โอกาส มนุษย์เป็นผู้ที่ได้รับโอกาสแต่มนุษย์ก็ไม่ได้เห็นโอกาสที่ได้รับโอกาสเหมือนกันทุกคน เหล่าคณะเทพล้วนแล้วแต่ยินดีร่วมอนุโมทนาบุญกับมนุษย์ผู้ที่เห็นโอกาสตัดโซ่ตรวนของวัฏฏะมีหลายคนที่รู้จักให้ข้ออ้างต่างๆกันไป ยังไม่มีความพร้อมยังต้องหากินหาใช้หลายคนพยายามหาเหตุผลพีบงเพื่อจะละโอกาสอันนี้ที่จะไม่ให้ตัวเองรู้สึกผิดที่ทิ้งโอกาส พอพูดมาถึงตรงนี้คำของหลวงพ่อก็โผล่ขึ้นมาในความคิด ก็กรรมของเขาไงลูก ก็จริงอยากคำของหลวงพ่อ การปลูกพืชไม่ได้ให้ผลในทันทีที่ปลูกฉันใด กรรมก็ฉันนั้นการเสวยกรรมของเราท่านล้วนแล้วแต่เป็นกรรมเก่าที่สะสมมาด้วยกันทั้งนั้นชีวิตที่เดินได้ทุกวันล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นพื้นฐานเส้นทางของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันด้วยผลกรรม เส้นทางที่ก้าวย่างอาจมีบางครั้งที่ต้องเดินบนถ่านไฟถ้าให้ถ่านไฟเปรียบเสมือนการเสวยวิบากทุกข์หากไม่มีบุญมาห่อหุ้มเท้าให้ย่างก้าวบนถ่านไฟนั้นลองคิดดูว่าจะทรมานขนาดไหนเมื่อทุกข์มันให้ผลแต่หากมีขี้เถ้าที่มาปกป้องบนพื้นถ่านแดงนั้นเราก็พอที่จะคลายทุกข์และย่างก้าวผ่านมันไปได้ก็เหมือนผลของต้นไม้หากไม่หาโอกาสปลูกตั้งแต่วันนี้วันหน้าเราเองก็คงไม่ได้รับผลอ เล็บครุฑ